สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง เอ่อ ขั่วตั๊กแตน หมกปลาข่อน้อยพี่น้อง แซ่บๆครับผมบ่เว้าหลายพี่น้องมามาหิวข้าวแล้วครับ มาพี่น้องมา ตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำเองเนี่ยพี่น้อง ผักอยู่ข้างล่าง นี่พี่น้อง ผักกับ หลายอยู่ครับหลายอยู่ เอาไว้นี่แหละมันโต๊ะน้อยพี่น้องโต๊ะน้อย ข้าวเหนียวคือโต อืมเสียงกรอบเจียวแก็บบ่มีหยังดอกพี่น้อง แซ่บคือเก่า มาครับลงมือเลย อืม แซ่บนุ่ม หมกปลาข่อน ปลาข่อน้อย ปลาดุกน้อยพี่น้อง อืม ลุงกับป้าเพิ่นเอามาฝาก อืม อืม ตั๊กแตนกับมัน อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ กรอบครับ ผักกาดดอกเขาคักแซ่บ คำใหญ่ ลูกหน่อย ตั๊กแตนไข่ซื้อเพิ่น คือเก่าพี่น้อง นี่ปลาดุกน้อย แซ่บครับ